พี่ชายแตงโมขอให้หยุดสัมภาษณ์แม่ภนิดา เพราะสังคมรู้ดีแม่ต้องการอะไร จากกรณีที่ทางด้านนางภนิดา ศิรยุทธโยธิน ซึ่งเป็นมารดาของแตงโมนิดาได้เดินทางออกมารายการโหนกระแส หลังจากลูกสาวแตงโมนิดานั้นเสียชีวิตพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าทำเอารายการโหนกระแสนี้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นอันดับหนึ่งในเวลาแป๊บเดียว โดยมีช่วงหนึ่งของคุณแม่ได้กล่าวไว้ว่าให้อภัยคุณปอ 100% เพราะเขามีความสำนึกผิด โทรมาขอโทษคุณแม่ทุกวันตั้งแต่วันเกิดเรื่อง และเขายังพร้อมที่จะชดใช้เงินค่าปลงศพแตงโม โดยรวมๆแล้วประมาณ 30 ล้านบาทจากการคำนวณของคุณหนุ่มกรรชัย อีกทั้งทางด้านคุณแม่นั้นก็ยังบอกอีกด้วยว่าให้อภัยโรเบิร์ต 100% เช่นเดียวกัน ในขณะที่ทางด้านคุณแม่นั้นยังกล่าวว่าให้อภัยฮิปโปเพียง 50% เพราะบอกให้ปิดข่าว หลังจากนั้นได้คุยกันแล้ว แต่ยังไม่เคลียร์ทางด้านแอนนาโกรธเพราะไปให้ข่าวแตงโม โดยไม่ปรึกษาคุณแม่อีกทั้งเมื่อคืนโทรมาขอคุณแม่เปลี่ยนที่จัดพิธี ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านต่อย ดายศ พี่ชายของแตงโมก็ได้โพสต์แล้วหลังจากที่คุณแม่ได้ไปออกรายการโหนกระแส โดยทางด้านพี่ชายแตงโมนั้นก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความเพียงสั้นๆว่าผิดหวังและติดอีโมจิหัวใจแตกหัก ท่ามกลางชาวเน็ตนั้นก็ได้เข้าไปส่งกำลังใจให้ ล่าสุดทางด้านพี่ชายของแตงโมก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้ง งานนี้เรียกได้ว่าทำเอาคุณแม่มีสะดุ้งเบาๆเลยล่ะค่ะ เมื่อทางด้านพี่ชายแตงโมนั้นได้แชร์ข้อความจากเพจตุ๊ดรีวิว ที่มีข้อความว่า วอนสื่อไทยหยุดสัมภาษณ์แม่แตงโม สื่อคุณภาพควรให้ค่ากับคนที่ควรให้ค่า การสู้เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมของผู้ตายคือบทบาทสื่อในการนำเสนอความจริง ควรเอาเวลาไปส่องความคืบหน้าของคดี เพราะสังคมต้องทราบความจริง สังคมทราบดีว่าแม่ต้องการอะไร ไม่ต้องขยี้สร้างดราม่าให้ผู้คนบอบช้ำต่อไป ขอส่งเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้นะคะ และหวังว่าคดีจะคืบหน้าในเร็ววันนี้ค่ะ